โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย รายงานสถิติการขายรถยนต์เดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยแปด คัน ลดลง ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยในกลุ่มกระบะดัดแปลง พี พี วี มียอดขายทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ คัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยแต่ละค่ายจะมียอดขายดังนี้ยอดขายรถยนต์อเนกประสงค์ พี พี วี ประจำเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับหนึ่งได้แก่ Toyota Fortuner หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน หกสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่ง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทางด้าน Isuzu MU-X เดือนก่อนสามารถทำยอดขายได้อันดับหนึ่งของกลุ่ม แต่ในเดือนนี้มียอดขายมาเป็นอันดับสอง อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สองร้อยสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่ง สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสามจะเป็น Mitsubishi Pajero Sport ห้าร้อยยี่สิบสอง คัน ลดลงจากปีก่อน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่ง สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ได้แก่ Ford Everest สามร้อยสี่สิบสาม คัน ลดลงจากปีก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด แปดเปอร์เซ็นต์ อันดับห้า Nissan Terra จำนวน ยี่สิบ คัน ลดลง เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่า Nissan Terra Mini Change จะมีการเปิดตัวในไทยภายในปีนี้ เพื่อเติมเต็มยอดขายให้ได้มากกว่าปัจจุบัน ส่วนอันดับสุดท้ายอย่าง Chevrolet Trailblazer ไม่มียอดจำหน่ายในเดือนนี้ครับ